ไม่ได้ไม่ได้
กระแม่มาหาแม่มา แม่มาหาแม่เร็ว มาหาแม่มา มาลูกมา มาหาแม่มาเร็วเร็ว มา มาไม่ต้องไปอ้อล้อพ่อหรอกมาหาแม่เร็ว อ้อยมันขึ้นไปแล้วมาหาแม่มา มา หาแม่เร็ว มามากับแม่มาหาแม่มา มา มาหาแม่มา เร็ว เอาเดินมาลูกมา มา วันนี้ เดินมาหาแม่มา อะไรนี้ อันนี้ เออหาแม่ก็ได้เนาะ หาแม่ก็ได้ เออ ปล่อยทางนู้นซัดกันไปก่อน ปล่อยทางนู้นบวกกันไป เออนั่นแหละ เออนั่นแหละ เออ เออ กับแม่ก็อยู่กับแม่นี่ แม่ก็อยู่กับแม่ก็ได้เนาะ ต้องไปแย่งพ่อ แย่งพ่อมา
มันไม่มีที่จะให้เกาะแล้ว
ยังมันยังอะไรอาวรณ์พ่ออยู่นะ
มันหลุดปาก
ยังอะไรอาวรณ์
มันไหลลงไปไหลลงไป เห็นไหมน่ะ
ยังอะไรอาวรณ์
แล้วลูกเอ้ย
กลับไปกัน
มันล้นแล้วตัวเรามันล้นแล้ว มันล้นแล้ว